มาดูวัตถุดิบนะครับ จะมีในส่วนของปลาช่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ขอดเกล็ดแล้วก็บั้งในส่วนของตัวปลานะฮะ มีพริกกระเทียมครับ แล้วก็มีเห็ดฟางครับ แล้วก็มีใบกะเพราฮะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ คราวนี้เรามาทอดปลาก่อนนะครับ น้ำมันร้อนนะฮะ ใส่แป้งชุบทอดลงไปครับ ตามด้วยปลาช่อนครับ ส่วนตัวพริกกระเทียมเนี่ยผมจะปั่นนะฮะ ปั่นพอหยาบๆพอนะครับ นะครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เด็ดในส่วนของใบกะเพรานะครับ นี่ครับปลาจะไม่ติดกระทะนะฮะ ทอดให้เหลืองกรอบนะครับ ในส่วนของปลาช่อนนะฮะ ปลาช่อนเน้นนะครับว่าเวลาทำในส่วนของปลาเนี่ยนะฮะพยายามดูปลาที่สดนะฮะ คือเอาปลาเป็นๆฮะ ถ้าเราใจบุญเนี่ยผมมองว่าจะได้กินปลาที่ไม่ค่อยอร่อยนะฮะซื้อปลาตายมาเนี่ย มันจะไม่สดครับ เวลาทำกับข้าวเนี่ยมันจะทำให้อาหารออกมาเนี่ย รสชาติไม่เต็มร้อยนะฮะ แต่ถ้าปลาสดใหม่เนี่ย เวลาทอดออกมาเนี่ย เนื้อรสชาติก็จะหวานนะครับนี่ครับทอดเสร็จนะฮะ คราวนี้มาทำน้ำราดนะฮะ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยพริกกระเทียมครับ ขั้นตอนนี้เน้นนะครับว่าต้องผัดให้หอมนะครับ หอมเสร็จก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ อันนี้ก็คือน้ำในส่วนของเครื่องปั่นนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางครับ ใบมะกรูดครับ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว รสดีครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซอสหอยครับ ซอสฟ้าเขียว ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ให้ออกรสชาติหวานเค็มนะครับ หวานเล็กน้อยนะฮะ และเค็มแล้วก็เผ็ดครับสำหรับผมนะครับ เวลาทำกับข้าวผมจะชิมเกือบทุกครั้งนะฮะนี่ครับ ระหว่างนี้ก็รอให้เห็ดสุกนะครับ พอทุกอย่างเห็ดสุกนะครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยครับ แล้วก็ปิดแก๊ส เมนูง่ายๆฮะยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็นำน้ำที่เราผัดนะฮะมาราดบนตัวปลาครับเนี่ยครับ แค่นี้เองครับเป็นอันเสร็จฮะเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยครับ หรือเป็นกับแกล้มก็ได้นะฮะโอเคเสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ